กังนัมคลินิกแม่สมชื่อเลยว่าเกาหลี กังนัม
ทุกคนนี่เรารับถ้วยมาแล้ว
นี่นะคะ Top Value Customer 2023
เอาไปทำดัมเบลได้
มีชื่อเราปินด้วย
ใช่สะกดถูกต้อง
ถูกแล้วถูกแล้วกังนัมคลินิกก็ใช้ meso Chanel เยอะมากๆ
ไม่ได้เป็นยาหิ้วยาปลอมนะคะ ได้รับรางวัลสูงสุดนะคะ เป็น top tier คือของเราก็เป็น Gold ก็คือเป็นจุดสูงสุดอะค่ะ
ให้คุณหมออวดชุด
ธีมก็คือ glitter นะคะ ก็เลยมาในทุกสีที่มีในธีมเลยค่ะ
แล้วก็เราโชว์บ้างนี่ สายเซ็กซี่7 ล้าน ต้องรอคิวถ่ายรูปนิดนึงนะคะ เพราะว่าแอบมาสายนิดหน่อย ตัวเจ้าตัวนี้นะคะ NCFS
ใครชอบมากเพราะว่ารู้สึกว่าหน้าวาว แล้วก็ผิวขาวสว่างขึ้น พวกรอยสิวรอยอะไรก็จางลงค่ะ
แค่ Product เดียวเราก็สามารถที่ทำยอดระดับสูงสุดได้เลย ก็คือเป็นกลุ่ม category บนนะคะ คือไม่ต้องหลาย Product เลยคือ1 Product ก็ยอดเกินแล้วสวัสดีค่ะ หมอลิซ่านะคะ
หมอไม้ค่ะ
ค่ะก็เราวันนี้นะคะเราสองคนนะคะเป็นตัวแทนจากกังนัมคลินิกนะคะ ก็มีโอกาสได้มาเข้าร่วมงานนะคะของบริษัทเดิมแอสเตติกก็คือเป็นบริษัทที่ขาย meso ให้เรานะคะ ก็คือหลักๆ product ของเราก็จะมีเป็นชาแนลค่ะ
ก็วันนี้ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่ากังนัมคลินิกก็ใช้ meso Chanel เยอะมาก ๆ ดีใจที่ได้มาร่วมงานรับรางวัลวันนี้นะคะ
Product Chanel ของเรานะคะ ไม่ได้เป็นยาหิ้วยาปลอมนะคะ ก็คือแบบว่าใช้ของแท้นะคะแบบว่ามีการแบบผ่านทะเบียนอย.ไทย แล้วก็มีงานรับรางวัลแบบได้รับรางวัลสูงสุดนะคะ เป็น top tier ก็เป็นกลุ่มของที่สูงสุดอะค่ะในการใช้ product มากที่สุดในประเทศไทย คือเขาจะแบ่งเป็น tier ต่างๆอะก็คือแบบในกลุ่ม top top อะค่ะก็จะมีแบบหลาย ๆ คลินิก แต่ว่าหมอไม่มั่นใจว่าในงานประกาศอะเขาจะแบบบอกที่1ที่2ที่3หรือเปล่าอันนี้คือเราไม่รู้เลย เราไม่รู้เลยว่างานเป็นยังไงก็คือเดี๋ยวก็เข้ากันพร้อม ๆ กันกับทางผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปงานกันเลยค่ะ มาพร้อม ๆ กันจ้ะอันนี้นะคะก็เป็นจุดลงทะเบียนนะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่า tier มันก็จะมีเป็น Gold Silver Bronze อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือของเราก็เป็น Gold ก็คือเป็นจุดสูงสุดอะค่ะ ก็คือเหมือนแบบเป็นกลุ่มของคลินิกที่มียอดใช้งานผิวในแบบ meso Chanel นะคะแล้วชาแนลก็คือเป็นการทำให้หน้าแบบฉ่ำวาวนะคะ ก็คือเป็นจุดแบบเป็นกลุ่มของสูงสุดอะค่ะ KOL นี่จะเป็นกลุ่มอาจารย์หมอค่ะ แต่ว่าจริงๆของเราจะเป็นของมาในตัวแทนของกังนัมคลินิกค่ะ เป็นตัวแทนของลูกค้าทุกท่านนะคะ ในการที่จะมารับรางวัลนะคะ
ก่อนเข้างานเนี่ยให้คุณหมอแต่ละคนอวดชุดวันนี้หน่อยแต่ละคน
มาอาไมก่อน
เราต้องแจ้งก่อนว่าวันนี้ธีมก็คือ glitter นะคะ เขาให้สีมาว่ามีสีขาวสีดำสีเงิน ก็เลยมาในทุกสีที่มีในธีมเลยค่ะ นี่ค่ะ
นี่นะคะ ส่วนของหมอก็คืออะไรอ่ะเขาบอกว่ามี glitter แต่ว่าดำนะ เราก็เลยแบบว่าเอาแบบเพชรๆอย่างนี้นะ แล้วก็เราโชว์บ้างนี่ สายเซ็กซี่
แล้วเรามากับกระเป๋าอะไรครับวันนี้
ใช่อ๋ออันนี้ด้วยค่ะ อันนี้7 ล้าน
ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ รอคิวถ่ายรูปอยู่ เดี๋ยวก็จะได้ถ่ายกับ backdrop ตรงนี้ที่ขึ้นเป็นชื่อของกังนัมคลินิก
ก็ของเราก็อย่างที่บอกว่าได้เป็น top tier เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็จะต้องรอคิวถ่ายรูปนิดนึงนะคะ เพราะว่าแอบมาสายนิดหน่อยหิวไหม
หิวแล้วค่ะ รอเข้าไปทานไม่ไหวแล้ว
อ๋อ กินก๋วยเตี๋ยวไก่มา 5 ชาม 5 ชามเล็ก ชามละ 18 บาท
เคล็ดลับ
<laughs> เออ
เคล็ดลับนะครับเคล็ดลับ
กินก่อนแต่งหน้า ใช่ เคล็ดลับการมางานคือกินมาก่อนให้อิ่มนะ เพราะว่าส่วนใหญ่กว่าเขาจะได้กินเนี่ยคือนานมาก
คนเยอะมากจริงๆ นี่ขนาดเขาเปิดแอร์นะ ร้อนมากเลยค่ะ เหงื่อแตกแล้วตอนเนี้ย แต่ว่าเหงื่อแตกแค่ไหนหน้าก็ยังไม่เมือกเพราะว่าฉีด
ฉีดชาแนลค่ะ ค่ะก็ผลิตภัณฑ์ชาแนลของเราจริงๆก็คือตัวเจ้าตัวนี้นะคะ NCFS นะคะ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้หน้าฉ่ำวาวที่เขาเรียกว่าชาแนลของกังนัมคลินิก
จากการใช้กับคนไข้นะคะ คนไข้ชอบมาก เพราะว่ารู้สึกว่าหน้าวาว แล้วก็ผิวขาวสว่างขึ้น พวกรอยสิวรอยอะไรก็จางลงค่ะ
ขายดีมากอาจจะเป็นราคาที่น่ารักด้วยประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะ ต่อ 1 ขวดนะคะ 1 ขวดนะ อาจจะด้วยความที่แบบว่าเราแบบคลินิกเกาหลีเนาะชาแนลก็ดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะขายดีด้วยค่ะ แต่จริงๆไม่ได้ขายดีแต่ตัวนี้ก็ขายดีทุกตัว <laughs> งานผิว
ถ้ายังไม่ได้ลองมาฉีดชาแนลที่กังนัมคลินิกนะคะ
หมอนะคะกับหมอใหม่นะคะจะพาทุกคนนะคะเข้าไปงานกันนะคะ ว่างานรับรางวัลนะคะ ของหมอความงามเนี่ยเขาจัดกันอลังการแค่ไหนนะคะ เชิญเข้ามาด้วยกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศนะคะในงานของ Aurora Gala Night นะคะ
ก็ในงานดูสวยลึกลับมากๆเลยค่ะ
ธีมงานของวันนี้นะคะก็คือจะเป็นแบบสาย glitter กับสีดำแล้วก็สีเงินอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบglitter และสีดำเนาะให้มันตัดกันนะคะ แล้วก็ธีมรับรางวัลก็จะเป็นเหมือนออโรราแสงเหนือนะคะ
วันนี้ก็จะมาเป็นแบบเงาเงาแสงเหนือเนาะ
ใช่ ซึ่งจะเป็นยังไงอาหารจะอร่อยไหมอาหารนี้ละ <laughs> อาหารจะอร่อยไหมเราก็จะต้องติดตามกันตอนต่อไป
เพราะต่อไปจะเป็นการกินอาหารใช่ไหม
เนี่ยรอเขาเมื่อไหร่จะเสิร์ฟเนี่ย
เดี๋ยวหมอลิซ่าจะเดินแบบโชว์คุณหมอโชว์หน่อย
ใกล้จะรับรางวัลแล้วนะคะเขาก็ไล่ขึ้นมาบนเวทีแล้ว
รู้ว่าจะต้องขออย่างนี้ทุกครั้งที่มีคนขึ้นมาขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
<laughs> ต่อคิวอยู่ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ต่อคิวรอขึ้นไปใช่งานแรกของหนูเลย
และต่อด้วยนะครับ G Clinic
เดี๋ยวรอชมตอนขึ้นไปรับรางวัลนะจ๊ะ
เอาละครับต่อไปเลยนะครับกังนัมคลินิกแม่สมชื่อเลยว่าเกาหลี กังนัมนี่ก็ถือว่านะเป็น Top Customer Value Award นะครับ and Recognition
ทุกคนนี่เรารับถ้วยมาแล้วนะคะ หนักไหมคะ
หนักมากเลยค่ะ อยากให้ลองมาถือ
เอาไปทำดัมเบลได้ ตื่นเต้นเร็วๆแต่ตื่นเต้น
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเพราะว่าคิวเยอะ เราก็ต้องรีบขึ้นรีบลง
แต่ว่าแบบเป็นอะไรที่สนุกดีค่ะ สนุกดี
นี่นะคะรางวัลของกังนัมคลินิกนะ มีชื่อเราปินด้วย
ใช่สะกดถูกต้อง
ถูกแล้วถูกแล้ว นี่นะคะ Top Value Customer 2023
ใช่ ก็คือสำหรับ Product Chanel เนาะก็คือจริงๆ ของหลายหลายคลินิกเขาก็จะมีทั้ง Chanel กับ Fat อะไรเงี้ยของเราจริงๆ หลักๆ ก็จะคือนำเข้าแค่ Chanel ตัวเดียวนะคะ แต่ว่าด้วยแบบแค่ Product เดียวเราก็สามารถที่ทำยอดระดับสูงสุดได้เลย ก็คือเป็นกลุ่ม category บนนะคะ คือไม่ต้องหลาย Product เลยคือ1 Product ก็ยอดเกินแล้ว
ในงานนี้มีทั้งหมด 3 ระดับด้วยกันนะคะ ระดับ Gold ก็เป็นระดับที่สูงสุดเลยค่ะ
ก็คือเป็น category ก็คือเขาจะให้รางวัลตามตัวอักษรนะคะ แต่ว่าก็คือจะเป็น category สูงสุดนะคะ หมดไปนะคะสำหรับงานวันนี้นะคะ ก็นับเป็นเกียรติแล้วก็สนุกมาก ๆ เลยนะคะ
ค่ะ ก็รอติดตามต่อไปนะคะ ว่ากังนัมคลินิกของเราจะได้รับรางวัลในงานไหนอีก มีเยอะแน่นอนค่ะ
ค่ะก็คืองานรับรางวัลนี้คือเรารับกันทั้งปีเลยนะคะ <laughs> ทุก product ค่ะก็คือแบบว่า ก็ยังไงก็ติดตามกังนัมคลินิกนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด 29 สาขาแล้วนะคะ แล้วก็ปลายปีนี้นะคะ 35 สาขานะคะ กับอีก 6 จังหวัดนะคะ จะดูมาติดตามกันนะคะ ว่ากังนัมคลินิกนะคะจะ ไปเปิดที่จังหวัดไหนบ้างนะคะ แล้วก็สำหรับทุกคนนะคะที่ติดตามทาง YouTube นะคะกังนัมคลินิกนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็ติดตามช่อง YouTube กังนัมคลินิกนะคะ แล้วก็ครั้งหน้าหมอลิซ่านะคะ กับหมอไม้นะคะ ก็จะพาไปเที่ยวไหนบ้างก็โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ